รายการนี้ผลิตด้วยระบบ High Definition เพื่อให้ท่านได้รับชมรายการคุณภาพดีที่คมชัดทั้งภาพและเสียง
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เหมือนยืนอยู่ในมุม ที่โลกไม่เคยสวยงาม เหมือนยืนอยู่ตรงข้าม กับคำว่าโชคดี ยิ่งดิ้นรนเท่าไร ยิ่งไกลออกไปทุกที ไกลจากวันพรุ่งนี้ที่สดใส การเป็นคนที่ใครต้องการฉันไม่รู้มันเป็นยังไงความรักและเหลือจากใครไม่เคยได้มา เมื่อไรฟ้า จะมองลงมาที่ฉัน จะลบความทรมานให้ฉันสักเสี้ยวเวลา ให้ชีวิตมีคนจริงจัง ที่พร้อมจะยืนข้างๆไม่ทำให้เสียน้ำตา อย่าให้ฉันต้องทนอิจฉาคนอื่นอีกเลย
ว่าฉันเป็นน้องแท้ๆของพี่ แม่คนเดียวกัน แต่คนละพ่อ ฉันไม่เคยมีน้อง ฉันเป็นลูกคนเดียว
เหมือนคำว่าความรัก ของฉันมีเพียงสีดำ เหมือนคำว่าความช้ำเป็นสิ่งที่คุ้นเคย No จะให้ใจกับใคร ได้คืนแต่ความเฉยเมยมองกันเพียงผ่านเลยไม่ใส่ใจ การมีคนปลอบใจทุกวัน ฉันไม่รู้มันเป็นยังไง อย่าทิ้งฉันไว้ได้ไหมฉันเหลือแค่น้ำต ตา โอ้ เมื่อไร ฟ้า จะมองลงมาที่ฉัน จะลบความทรมานให้ฉันสักเสี้ยวเวลา ให้ชีวิตมีคนจริงจัง ที่พร้อมจะยืนข้างๆไม่ทำให้เสียน้ำตา ให้มีวันที่ดีเมื่อไรฟ้า จะมองลงมาที่ฉัน จะลบความทรมานให้ฉันสักเสี้ยวนาที ให้ชีวิตมีคนจริงใจ ที่พร้อมจะเป็นวันใหม่ให้ลืมเรื่องร้ายที่มี ไม่ต้องใช้หัวใจดวงนี้เพื่อเจ็บต่อไป
All New Vios Have it all.
เจ้านกน้อยพร้อม
พร้อม
เจ้านกน้อยพร้อม
พร้อม
สามสี่เจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา เจ้าทลาเล่นลมชมฤดีตึงตึงไปบินบินทลาทลาเล่นลมบินลองบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินลองบินลอย อากาลีลีลาอากาลู อากาลูลีลา
น้องเดือนเป็นอะไรไหมครับ
เดือน ไม่เป็นไรค่ะ
เดือนไหวนะ
ไหวค่ะพี่โจ้สบายมากค่ะ
งั้นวันนี้เนี่ยเดือนซ้อมแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้านพ่อแม่จะได้ไม่เป็นห่วงด้วย
เออ ขอบคุณนะคะพี่โจ้แต่ว่าที่บ้านมีรถมารับแล้วล่ะค่ะ
โอ้งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เดินไปส่งที่รถ ไปครับน้องเดือน
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะคุณแม่คุณยาย
จ้าดีจ้าลูก กลับมาแล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมาทานข้าวด้วยกันนะลูกคุณพ่อกับคุณยายรออยู่
ค่ะ
กลับบ้านค่ำจังเลยเหรอลูก
คือว่าพอดีว่าวันนี้ที่มหาวิทยาลัยอะค่ะมีประกาศผลดาวกับเดือนค่ะ
อืมนี่ถ้าให้แม่ทายเนี่ยลูกได้รับเลือกเป็นดาวใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะคุณแม่ วันนี้เนี่ยเดือนก็เลยต้องอยู่ซ้อมเชียร์จนดึกเลยอะค่ะ
มันไม่เสียผลการเรียนเหรอลูก
ไม่หรอกค่ะคุณพ่อเดือนอะแบ่งเวลาได้ค่ะ
นี่ขนาดวันแรกนะ ยังกลับค่ำขนาดนี้ แล้ววันต่อไปจะขนาดไหนอะลูก
อืม คุณพ่อค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ถ้าเกิดการเรียนของเดือนตกแล้วก็เดือนจะถอนตัวทันทีเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะผลสอบออกมาเมื่อไหร่เอามาให้พ่อดูนะ
ได้เจ้าค่ะ สบายใจได้แล้วนะคะ
แหมกลับค่ำแค่วันเดียวพ่อกับแม่เราน่ะเขาเป็นห่วงแทบไม่เป็นอันกินอันนอนเลยนะยายก็เลยต้องพลอยหิ้วท้องรอไปด้วยนะเนี่ย
หนูขอโทษนะคะคุณยายคราวหน้าหนูจะโทรศัพท์มาบอกก่อนนะคะแต่ว่าคราวนี้มันฉุกละหุกจริงๆนะคะ
เอาเถอะค่ะคุณแม่ยายเดือนก็กลับมาแล้วค่ะ
มายายเดือนมาให้พ่อหอมชื่นใจหน่อยนะ ไปพ่อไปส่งนะ
ไปค่ะ
ไปค่ะแม่ไปทานข้าวกันค่ะ
แหมหอมลูกมากกว่าตอนที่ลูกเป็นเด็กๆอีกนะเนี่ย
พี่น้องพี่น้อง นี่ คุณน้ากลับมาหรือยังอะ
กลับมาแล้วถามหาแกด้วย
เฮ้ยจริงเหรอโอ้ยทำไมเนี่ย โอ้ยกลับมาแล้วโอ้ยพี่น้อง
ตลกว่ะ ยังไม่กลับหรอกฉันอำแกเล่น
โอ้ยพี่น้องนี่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 ใจตกไปตะตุ่มเลยเนี่ย โอ้ยเฮ้ยช่วยหน่อย
นี่ แกรีบไปจัดโต๊ะเหอะเดี๋ยวสองคนนั้นโวยขึ้นมาแล้วจะยุ่ง
อืมก็ได้
ไปเออ
สวย
รูปใครอะพี่โจ
อ๋อ ดาวมหาลัยเป็นรีดด้วย สวยปะล่ะ
แหวะไม่เห็นจะสวยเลยหน้าตาก็ประหลาดประหลาดยังกับฝรั่งขี้นกเนี่ย
ดูดีๆอิจฉาเขาดิ สวยขนาดเนี้ยแถมบ้านเขาเนี่ยรวยมหาศาลเลยนะ
ถึงถ้างั้นหมาวัดอย่างพี่โจก็อย่าหวังเลยดีกว่า
พูดดีๆนางจิ๋ม สวยขนาดนี้ เน่ ระวังแฟนตัวเองไว้เหอะ
ไม่กลัวหรอกเออแต่ว่ายีเนี่ย ใช่คนนี้ป่ะพี่โจ
ไหน
ที่ชื่อเดือนเดือนอะไรเนี่ยชื่อยาวๆประหลาดประหลาดเนี่ย
เดือนไขแสง
เออใช่เดือนไขแสง
เดือนไขแสง
เนี่ยนะเขาเป็นลูกสาวของบ้านดนัยทำลงเลยนะ
เหรอ
อืม
เรื่องไม่ผิด
อีดำ มึงตักบาตรเทโวปะเนี่ยหกแล้วดูบ้างไหมเอาจานไปเปลี่ยน รูปใครพี่โจ
อ๋อ เนี่ยเหรอ ดาวคณะเป็นทั้งลีดดาวมหาลัย แถมบ้านเขาเนี่ยรวยมหาศาลเลยนะ
เนี่ยแหละลูกสาวคนเดียวของบ้านดนัยทำลงเลยนะ
ทำไมชีวิตแกถึงต่างกับฉันนัก
นางเดือน
เสียงอะไรนะนางดำว้ายตายแล้วว้าย ว้าย นางดำทำไม แกเป็นอะไรของแกฮะจะต่อยกระจกทำไมแล้วหืมเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฉันเห็นพี่สาวฉัน
แกเจอที่ไหน
ฉันเห็นในรูปที่คุณโจ้เขาเอามา เขาเรียนที่เดียวกัน แล้วก็ปลื้มว่าสวยอย่างนั้นอย่างนี้
พี่สาวที่แกเคยเล่าให้ฟังว่าเป็นลูกครึ่งฝรั่งอะเหรอ
ใช่ คนเขามาขอไปเลี้ยง เหมือนคุณนายที่ขอฉันไปเลี้ยงไง แต่เขาคงสบายกว่าเยอะ ก็เขาสวยนี่ ใครๆก็ต้องรักเขาอยู่แล้ว คนที่เขาขอไปเลี้ยงเนี่ย ก็เขาขอไปเป็นลูก ไม่ได้ขอมาเป็นคนใช้อย่างฉันนี่
ทำไมจะต้องตกใจขนาดนั้นด้วย
แล้วกระเป๋าอ่ะ
เดี๋ยวสิ สั่งอยู่ได้
เมื่อไรฟ้า จะมองลงมาที่